นี่ครับมื้อนี้บ่าวสุริยามาตลาดนัดโคกระบือเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับมื้อนี้ มากินประจำนะครับจี้ เขาจี้อยู่นี่แซ่บครับนี่หอมเกียห่วยห่วย ห้วยเกียจังหวัดบ่ครับ นี่ครับนี่คือเฮ็ดแบบธรรมชาติแบบกี้เขาบ้านเฮาครับ เพราะว่ากินมาหลายร้านก็แซ่บทุกร้านครับแต่ว่านี่แซ่บเป็นพิเศษครับมื้อนี้หอมเกลือครับนี่ ใส่เกลือแต่ว่าบ่าวสุริยาบ่เอาใหม่เด้อแขวบ่ดี นี่นี่หอดนกน้อย ไปยิ่งอยู่หม่องไหนเนาะนกมาหลายเท่านกดีไหม อาพี่น้องไก่น้อย
ซ้ำนี่ล่ะอ๋อ
เหลือซ้ำนี่บ่
ข้ามแฮนได้มาหน่อยมื้อนี้
นี่ครับพี่น้องมาตลาดนัดเชียงหวางนี่ก็แวะมาซื้อหอมครับนี่เพราะว่าเคยซื้อเพิ่นประจำ
ลูกละโลติ
เทั้งหอมเทั้งกระเทียม
เดี๋ยวนี้แถมหัวโลนมาให้
อืม
เอาให้แม่นะ
เอาหมูแซงเนาะอืม โลหนึ่งก็เครื่องโลนั่น
มาอาทิตย์บ่ค่ะแม่ เพิ่งอยู่ค่ะกระเทียมให้อยู่
อืมอ่ะพี่น้อง มาซื้อหอมนะครับ
เอาลอย
โดนๆยังพอคนเทียหนึ่งอืม
เอาลอย ปีละเทื่อค่ะ
ปีเดียวเทียปีไก่กับพ่อหลายเทียปีนี้หัวตะพ่อเสียแล้ว โลหนึ่งถิ่นอยู่ในถุง
ตอนนี้สูงคาละโลค่ะพ่อ
โอ้คาราโลอ่ะ ใจประสงค์สั่งกลางดงกะวาบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ฉี่คานกลางบ้านกะวาดงนะครับ เออ กะว่าดี เอฟ ซี ใกล้ไกลต่างประเทศ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ เอามื่อนี้บ่าวสุริยามาอัปเดตราคาก่อนที่ไปเบิ่งน้ำกันก่อนที่ไปถามราคาน้ำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่ด้วยครับเด้อ ไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับผม ต่อครับมาเบิ่งทางนี้กันครับ ย่างไปหายาอายแล้ว เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากตัวครับมื่อนี้
ตัวหนึ่งนี่แหละ
ตัวหนึ่งขาวดอนสีดอกฝ่ายเนาะ ผู้หรือเมียนะครับนี่ ตัวผู้ขาวชัดเจน สูงเท่าไหร่ได้วัดเบื้องบ่
ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ ข้อหนาหนาตันตันกะโหลกดี เขางามข้วยตัวนี้ เปิดไว้เท่าไหร่ครับผมนี่
สองหมื่นเก้าค่ะ
สองหมื่นเก้าราคาก็ต่อรองกันเนาะ
ต่อรองได้
ไม่แพงเกินเออไม่ถึงครึ่งแสน เอาดูกะโหลกด้วยครับเด้อดูกะโหลกโอ้กะโหลกใหญ่เนาะ ว่ามันบวมว่ามัน กระโดงใหญ่กะโหลกปากดีงาม บ่ค่อยเข้ากาดอกนี่ กะไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่มี
เอือกบักเผาดีเอือกบักเผาใหญ่ ร้อย ยี่สิบเจ็ดเปิดไว้สองหมื่นเก้าเนาะ ราคาก็ต่อรองกันได้ นี่ครับพี่น้องสนใจสนใจโทรทักมาเด้อครับโทรสาบ่ท่านนี่ครับนี่ โทรมานี่แหละหลังจากเบิ่งบ่าวสุริยาแล้วก็โทรมาหาเพิ่นซะครับเดี๋ยวบ่าวสุริยาจะไปถามเบอร์ให้ เบอร์หยังครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งจากห้อยหยังครับผม
หนูนางฟาร์ม
หนูนางฟาร์มทางอำเภอ
นาคูกาฬสินธุ์
นาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเอาลำลำรวยๆนะครับเด้อถ้ามาขาหมันร้อยล้านพันล้าน
จ้า
ขันได้พ่อร้อยล้านให้บ่าวสุริยะสามล้านนี่เด้อ เอาร่ำรวยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสุขๆมันๆครับไปครับเลาะไปเบิ้งหาพี่หาน้องนะครับ เลาะไปหาคนพ่อคนแม่ นี่ นายห้อยนายห่างก็เตรียมสเปรย์ไว้เรียบร้อยแล้ว อืม นี่เลาะหาพี่หาหนอซะก่อน <coughs> กล้วยหลายครับมัน กล้วยหน่อยก็หลายเป็นพุ่มเป็นพ่วง เดี๋ยวยังเลาะหาพี่หาน้องซะก่อนนะครับผม นี่ครับ พอไว้ที่พอได้มาหลายปานใดกล้วย สองตัว แม่ตัวนี้เนาะ เปิดเท่าไดล่ะแม่สาวนี่ แม่น หมื่นหก หมื่นหกพันห้าโอ้ยมาเคยถือถึง บ่แพงเนาะราคาต่อรองก็ได้อันแม่ใหญ่นี่ดิ สองหมื่นเซ่อ เกินก็บ่เอา มีแต่สิลดให้ เว้าถืออกถือใจลดให้ทันที ก้นดีครับนี่ แยกลูกไปแล้วต้น เอาฝากเบอร์ซะฝากเบอร์จะเข้าเนี่ย ศูนย์หกสาม ศูนย์สองสี่ สี่หกสองห้าจากพ่อยังครับผม
จากพ่อทินครับ
ทางจังหวัด ยโสธรร่ำรวยเศรษฐีเด้อพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเข้ามานะครับกล้วยสองตัวเนาะราคาเบาๆเนาะ ครับผม ย่างเลาะหาพี่หาน้องนะครับผมเลาะไปยังน้อย กล้วยพวกใดผูกไว้อยู่นี่ นั่งเลาะไปเบิ่ง
อ๋อมันบ่แม่น ไอ้มันเริ่มอยู่เนาะ ผลแจก
อ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ง่ายแข้งขา
โอ้มางามแต่กล้วยหน่อยไหมสาวหน่อยหรือบ่าวหน่อย
สาวน้อยจ้า
โอ้สาวหน่อยเนาะ
สองหมื่นสองสอง
ตางามอ่องข้อดีเออปอกข้าว ตีเล็บก็ใส่ได้เนาะ
จ้า
ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
จักน้อยมันจะจ้อยจักน้อย
เออ กินหญ้าบ่ปานใดเอาไปใส่ข้าวเดียวเนาะ
แม่แต่มันค่อยหลายตัว
เอาไปใส่ข้าวเดียวหลายตัว กล้วยยกขอกแม่นบ่ กล้วยยกขอกยกรักอืมเอามาสนามน้ำเพลินเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไปหนึ่งหมื่นห้าพันจ้ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
จ้ะ
เอ้าก็บ่แพงเนาะ
ค่ะราคานี่บ่แม่นหมองขายดอก
บ่แม่นหมองขายหมองขายนี่ต่ำกว่านี้จักหน้อย
ตามก่อน
นี่ครับกล้วยตัวนี้ต่ำกว่านี้จักหน้อย เอา กล้วยงามๆยังสี่ถือว่าถูกใจกับพ่อส่งฟรีเลยจักกิโลเนาะ
สมที่ได้ลอยโลอยู่ดอกค่ะ
ร้อยโลเนาะเนาะตาแต้มนี่พี่น้องนี่
ตายไงไง
แก้มก็งามอ่องพ่อดีเอื้อเผาใหญ่ฝากเบอร์ซะเพิ่นสิโทรมา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหกแปด
หกหกแปด
เก้าหนึ่งหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งหนึ่งสามจากห้อยยังครับผม
เมืองว่าปีจ้า
ว่าปีเจ้าเก้าสารคามเนาะครับสวัสดีครับผมสุขโสนมันครับพี่น้องสวัสดีครับ
อ่า
ได้มาจากตัวครับนี่
ได้มาสามค่ะขาย
สามตัวเนาะ
ขายไปหนึ่งค่ะ
ขายไปหนึ่งโศกหมานตัวนี้เนาะนี่ควายแม่ควายน้อยเฮ้อเฮ้อควายปีกลัวแล้ว
ควายจะเข้าสองปีแล้วค่ะ
เอา
สูงร้อยห้าเซน
ควายแค่ตีนี่
จ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเกือบสิสองปีมันบ่ข้างไหน กล้วยแขะ
สูงร้อยห้าจ้ะ
สูงร้อยห้าร้อยห้าเซนติเมตร อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
พร้อมผสมได้เลยจ้ะ
ฮะฟ้าผสม <laughs> มาเคย
เปิดไว้สาวห้าจ้ะ
สิบ่ไปทรมานเนี่ยจะน้อยบ่ไปพร้อมผสมเนาะ <laughs> เออเปิดเท่าไหร่นะ
สาวห้า
สาวห้าก็สองหมื่นห้า
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองก็ได้ผู้ใดสนใจสนใจโทษทักเข้ามาเนาะ
จ้ะ
ดอนน้อยพร้อมผสม ขึ้นเมื่อใดก็เสียบแล้วเนาะ <laughs> เอาเอาตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สิบสามจ้ะ
สิบสามหมายถึงว่าหมื่นสาม
จ้าตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้หน้าหวานเนาะรูปรออยู่ขั้วตัวนี้ เอาไปเป็นพอบอกพอพันเอาไป ไปถ่าติดสัตว์เนาะ
จ้าจับสัตว์ได้
จับสัตว์ได้ อ่ะเปิดหมื่นสาม
จ้าต่อรองได้จ้ะ
ราคาก็ต่อรองกันได้ เมื่อนี้ถ้าเจ้าของหน่อยเบื้องน้อยเนาะ
จ้า
อืมโซกโซกมันมัน
ของใหญ่ไปผูกหลบอยู่นู่น
เออถ้าเก้าห้อยสอนนี่จับเจ้าของไงเมื่อนี้จับของน้อย
จ้า
เอาตัวนี้หมื่นสาม
จ้าต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองก็ได้ส่งฟรีได้กี่กิโลครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ปาดห้อยสอนให้สองร้อยคุณนายเพิ่นให้ร้อยห้าสิบว่าถือใจแถมสองร้อยคือกันเนาะ
จ้า
เอาฝากเบอร์ซะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าจ้ะ
หกหนึ่ง
เก้าเก้า
เก้าเก้า
จ้าสอนมุกดาหาร
จาก สอนมุกดาหารเจ้าเก่าร่ำรวยเศรษฐีนะครับผมสวัสดีครับส่งโซนมันครับผมหลังจากออกจากห้อยสอนแล้วสิยังไปหาคุณพ่อเล็กเนาะครับอ่ะสวัสดีครับผม
อาจารย์
เป็นยังไงอันถือของไงแหละว่าถือของน้อยเป็นไงเบามือบ่
อาจารย์ ปรึกษามีความมัน ต่อไปเลยครับ
เออ ไปได้กันแล้วติ ห่วยบ่มันบ่าวสุริยะสิได้กินกาแฟบ่มื้อนี้ก็ได้
กินเลยเดี๋ยวผมเลี้ยงเดี๋ยวผมเลี้ยง
ครับผม เอาเหลือกี่ตัวครับนี่
เหลือลูกกันสาวน้อยลูกเก้าเจริญครับ
ลูกสาวน้อย โอ้ยเก่าเจริญตินี่
ครับผม
พ่อปีไปเลยเหรอ
โอ้ยมาถึงครับ
ว่าท่านถึงเนาะ
หกเจ็ดเดือนนี่แหละครับถึงมาบุ
เออประมาณเจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
ตาแต้มติดผีเสื้ออ่องข้อดี
เพิ่นม่นเพิ่นม่นแยกอ้ายเพิ่นไปครับ
แยกอ้ายไปบ้างหันอ้ายด้อนนั่นบ่
เออบอกเผือกกันละ
โอ้เผือกเอาเอาเอา สูงก็สิประมาณร้อยเท่าใดนี่
ประมาณร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบ
ร้อยนี่แหละบ่เกินร้อยเจ็ดหรอกเนาะ
ครับประมาณร้อย
บ่เกินร้อยเจ็ดร้อยสิบ เอาขั้วตัวนี้ถือว่าดีอยู่นี่
รุ่นนี้มาจูงง่ายที่สุดครับเดี๋ยวนี้
เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเปิดกับบ่แพงเนาะ
ครับต่อรองได้เลย
แล้ว ต่อรองได้คุยกันได้นี่ถือว่าดีดีครับขั้วตัวนี้สีเหลืองออกออกดอกเราจังน้อยเนาะ
ครับ
อืมใกล้ๆจะใส่ซาเลี้ยงไปส่งเขาได้กี่กิโลในฟรีเนี่ย
เอ่ออยู่ที่ค่าข้อตกลงกันครับ
ตกลงบ่ถืออกถือใจ
ว่าหาร้อยคือตัวกันนะครับ
เออ ตัวนี้เนาะบ่ถือใจไปส่งฟรีได้เนาะ
ได้ครับได้
ถืออกถือใจก็แถมหอดเนื้อย่างพลว่าถ้าถือใจเนาะ
ดีใจครับอาจารย์บึง
นี่นี่หน้าตาหน้าตาหวานรูปรอบ่าวน้อยแปดเดือนเจ็ดเดือนเนาะ
เขาเปิดดีดีครับ แม่นประมาณ
เจ็ดเดือน
ถึงมือผมว่ามาถึงดอก
เนาะเนาะ
ครับมันแค่ร้อยสิบเส้นลงเลย
ร้อยประมาณร้อยสิบเส้น
กล้วยจะอยู่ประมาณหกเดือนเลย
ครับหกเจ็ดเดือนเนาะประมาณนี้แหละ
โอ้อนาคตมันได้ครับนี่
อืม นี่ตีนเล็บใส่ได้อยู่ เอาฝากเบอร์ซะฝากเบอร์ซะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดศูนย์ห้า
แปดศูนย์ห้า
หกสองห้าหก
หกสองห้าหกจากคนพ่อ
พ่อเล็กคนทอง
พ่อเล็กคนทองเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะ
อาจารย์ย่างว่าเลยมันจะไปเลี้ยงกาแฟเลย
ครับผมอ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ให้พืชมันแล้วกัน
ครับผม เอาครับพี่น้องเลาะไปเบิ้งกันหน่อยครับผม เลาะหาพี่หาน้อง พอไว้ที่พอ พอได้หลายปานใดมือนี่ได้มาหลายปานใดค่อย
สองตัวเลยครับ
สองตัวแม่นี่เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
สองสองครับ
เศร้าสองตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ว่าเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ด เปิดกับบ่แพงเนาะ ราคากับบ่แพงราคากับต่อรองกันได้พร้อม อืม เนี่ยงามกล้วยตัวนี้ พ่อถามเนี่ยพ่อ แม่เบิดให้มีผัว แม่เบิดเป็นบ่ แม่เบิด ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะฮะที่เพิ่นอยากโทรมาเล่นน้ำ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
สี่หกสองห้าครับ
สี่หกสองห้าจากคุณพ่อยังครับผม
จาก พอซ้ายคนซ้ายมุนครับ
โอ้ครับผมลำรวยเศรษฐีนะครับเด้อสวัสดีครับ อ่ามึงบรรยากาศครับพี่น้อง รอเบื้องน้ำสนามสักก่อน มาย่างมาทางบีบนี่พี่น้องเฮา ย่างเราไปหาพี่หาน้อง เดี๋ยวจะถามแล้วเบื้องไหนนะครับ ครับผมสวัสดีครับอันนี้สวัสดีครับ มื่อนี้ได้มาหลายไปเลยครับวันนี้ ได้จักโตครับวันนี้
โอ้ยสี่ห้าตัว
สี่ห้าโตแม่ที่พ่อนี่
แม่แม่แม่ม่าน
โอ้คือเออแม่แล้วเนาะเบิ้งคือกล้วยทองเนาะ ทองเจ้าเดือนแล้วครับผมนี่
หกเดือน
หกเดือนเลี้ยงสี่เดือนเนาะได้กินน่องเนาะ
แม่น
สูงเท่าไหร่พ่อได้วัดเบิ้งไป
ร้อยสามหา
ร้อยสามสิบห้าครับกล้วยตัวนี้ก้นดีก้นงามครับ ก้นบักเวอร์ตัด หกเดือน เปิดไปเท่าไหร่ครับผม เปิดราคาไปเท่าไหร่
สามสิบแปด
สามสิบแปดราคากับคุยกันไหนเนาะ สามสิบแปดครับกล้วยตัวนี้ ปากกินได้กินหญ้าดีเอื้อกบักพร้าวดีล่ำโตใส่ได้ครับพี่น้อง นี่ล่ำโตใหญ่ใส่ได้ครับผม ไอ้ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะฮะที่เพิ่นทนจิตทนใจอยากโทรคุยน้ำ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่สามสาม
สองสี่สามสาม
ศูนย์หัน
ศูนย์ห้าหนึ่งจากคุณพ่อยังครับผม
ไพศาล
ไพศาลเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะเอาร่ำรวยขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมอันนี้ครับพี่น้องสนใจสนใจโทษทักมาหาเด้อครับเด้อติดต่อราคากันเอาครับผม อ่ะไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับ ย่างเลาะหาพี่หาน้องเจ้าน้อยนะครับผม เนี่ยไอ้ผมเนี่ยไอ้ครับผมสวัสดีครับผม ได้มาจากแม่จากโคมครับหมอนี่ เนี่ยโคมหนึ่ง นี่ติโลกมัน โอ้ลูกงามเนาะเหลียงอุ้ยหุยปันทองคำเนาะลูกงาม ลูกภูติ ลูกภูแม่แม่แม่สูงร้อยสี่ทั้งหอดบ่ สี่สิบสอง กล้วยตัวนี้ถือว่าดีแม่ท่านในท้องไป
มันทับนะครับแต่ว่า เขาจะได้
ทับไปแล้วแต่ว่า
สิบกว่ามือ
สิบกว่ามือนี่ครับกล้วยตัวนี้ถือว่าดีครับกระโหลกดีนะครับอนุญาตได้
ลักษณะดีเขาดี
ลักษณะดีเขาดี นี่ครับลูกมันนะครับลูก นี่ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับไอ้ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าราคาต่อรองกันนี่เนาะ นี่แม่มันลูกดูดนมหลายก็เลี้ยงลงจังน้อยเนาะ
แม่นพ่อ
อืม เอา
น้ำเนี่ยพ่อ
ขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยจังน้อย เอาเนี่ยไอ้ฝากเบอร์พี่น้องถ้าพอดีโทรมาหา มีบ่เบอร์ขอเนี่ย
พ่อปูเลยละ
น้ำใจ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
สี่เก้าหก
สี่เก้าหก
ห้าสามศูนย์หก
ห้าสามศูนย์หกจากห้อยยังครับผม
ห้อยโยนห้อยโยน
ทางจังหวัด ห้อยปัวทางอุบลเอาร่ำรวยเศรษฐีนะครับผมสวัสดีครับ อ่ะพี่น้องสนใจสนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อครับเด้อ ยายยายสวัสดีครับ
ครับผมกล้วยเนื้อครับ
กล้วยเนื้อติโอ้เอาเนื้อก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเด้อ
ครับผม
เป็นเงินเป็นทองร่ำรวยเศรษฐีครับผมสุขภาพมาได้ยายเฮา
ครับผม
ครับ พี่น้องเลาะไปเบิ้งครับพี่น้องเลาะไปหาพี่หาน้องนะครับ ก็เป็นจะถามบ่าวก็ได้ถามให้ เอ้เพิ่นต่อรองกันสักก่อนครับให้เพิ่นชมกันสักก่อน พอว่าดีครับ
สวัสดีครับผม
ได้มาหลายครับไปในมือนี่จักตัว
ทั้งหมดห้าตัวครับ
ห้าตัว
ที่นี่สาม
แม่แม่นบ่นี่
แม่ครับแม่ท้อง
แม่ท้องท้องจักเดือนแล้วครับนี่ สองเดือนสามเดือนเนาะประมาณนั้น
ลูกมันลูก
ประกันท้อง
ลูกลูก
โอ้นั่นจีลูก
สาวแม่ครับ
ลูกลูกกับแม่แม่กับแม่ท้องพร้อม
ท้องความประกันให้
เสื้อสองในสาม
แม่นครับ
เสื้อสองในสามผสมตัวไหนมาไว้นอหรือจังไหนนอ ผสม
มีไหมปะ
มีใบมีหลอดบ่ โศกมงคลเนาะโศกมงคลเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
แม่ลูกคู่นี้ปะครับ
ครับผม ฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบมันก็เปิดบ่เพียงเนาะ
ต่อรองเลยครับ
เครื่องแสนต่อรองได้พร้อม
แมน
นี่ต้นเอาลูกเนาะ
แมนครับ
ข้อใหญ่ปานลำตาล
แมน
เขาดี
แมน
กล้วยประมาณเก้าเดือนเนาะลูกเนาะ
แมนครับประมาณ
ประมาณเก้าเดือน แม่กระท้องสองเดือนสามเดือนแล้วครับประกันท้องเนาะ
ครับผม
เอาราคาเปิดไว้ห้าสิบ
ห้าสิบต่อรองเลยครับ
ครับต่อรองได้หาใจพี่น้องทนจิตทนใจนี่มีเบอร์โทรฝากบ่ครับ
มีอยู่ครับศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดหกหกเก้า
แปดหกหกเก้าจากห้อยยังครับผม
ธนพัฒน์ฟาร์ม
พระธนพัฒน์ฟาร์ม
ครับผม
ทางจังหวัด
และอุบลครับ
อุบลราชธานีร่ำรวยเศรษฐีมั่งมีศรีสุขนะครับ
ส
สวัสดีครับส่งส่งกันมานะครับผม
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณเลยล่ะครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ ก้อนสีเมียบ้านซื้อหอมก็ซื้อแล้วเรียบร้อยเนาะ วันนี้สิไปซื้อแนวย่างแนวปิ้งนี่ปิ้งตับปิ้งไตปิ้งปีกอืม ไม่เท่าไรนอนครับนี่
ไม่ละสิบจ้ะเอาเข่าสิบบาท
ไม่ละสิบ นี่ครับ แวะมาซื้อ กองทัพเดินด้วยท้องครับพี่น้องเฮาพี่น้องมาตลาดเชียงหวางยโสธรนี่พี่น้องไม่ต้องหากับเขามาเด้อครับพี่น้อง พี่น้องมาขายมาซื้อมาเที่ยวนี่แวะมาเด้อครับ ทุกวันอังคารย่ำมาเช้าอยู่นี่ครับผมตลาดโคกระบือครับ
ก็แม่
เป่งไก่ก็มี ทั้ง ต้นหอกต้นหอมก็มีนะครับนี่ครับ อ่ะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับร่ำรวยเลยครับแม่ค้าทุกผู้ทุกคนครับผม
มาแต่ไม่เรื่อยแล้วสิ จ้าสิบสิบเก้าสิบ